เพื่อนำความรู้เอาไปสร้างมูลค่าเพิ่มหรืออาจจะเป็นอาชีพเสริมได้ได้อีกทางครับ ก็ ขอขอบคุณ ผู้เข้าร่วมประชุมนี้ในวันนี้ยังไงแล้วก็ขอให้ ร่วมกันเรียนรู้ไปด้วยกันขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับขอบคุณครับ
นี่เป็นชิ้นยาว
ทำแบบนี้
อ่า ถ้าจะเอาชิ้นสั้นเฉลี่ยงได้ ใช้อันนี้ก็ได้เนี่ยเฉือนเงี้ย เฉลียงแบบนี้ได้ อ่า อย่างนี้ได้ นี่ก็ได้ เนี่ย ใส่เป็นแว่นแบบนี้
ใช้นั้น
ต้องใส่ถุงมือผ้า อ่าต้องใส่ถุงมือผ้าเท่านั้น
ไม่คมมันไม่ลึกด้วย
เนี่ยอย่างนี้ได้
เออจับ เราเรียกไม่ถูก
ลองไหมใครจะลองเอาใส่ถุงมือผ้าก่อน จับมีดแบบนี้ อาจารย์จับแบบนี้ อ่าจับมีดแบบนี้อ่าแล้วมันจะจะอยู่อ่าอ่าอ่าใส่อ่า ถ้าเราจะใช้ถ้าเราเฉลียงก็เฉลียงกล้วยนิดนึง
อ๋อ
อ่าอันนี้คือเราทำเป็นเหรียญบาทนะคะ อันนี้คือเหรียญบาทอ่า
พาดนี่ไหมคะ
อ่า ทำเหรียญบาท อ่าแล้วก็
ถ้าเกิดไม่ใส่ถุงมือนี่จบเลยนะคะเนี่ย
ค่ะต้องใส่ถุงมือผ้าถ้าเราทำเองที่บ้านอ่ะเราก็ใส่ลงกระทะก็ได้ ไฟไม่แรงมาก
เอาใส่ลงไป
ใส่ใส่ลงกระทะไปเลยอ่าถ้าใส่ลงกระทะแล้วอ่ะกล้วยมันจะสีสวย
ได้เร็ว
น้ำมันร้อนแล้วนะ แล้วต้องใช้กล้วยกี่ลูกใส่ลงไปต้องเยอะไหม
อ๋อไม่ต้องเยอะค่ะคือเราใส่พอว่าให้มันเต็มกระทะแล้วก็
อ่าแล้ว
ค่ะคือเราไม่ได้นับกล้วย
แบบนี้ไม่มันไม่ติดกันนะครับ
ไม่ติดอะค่ะพอให้น้ำมันพอมันฟูพอน้ำมันหยุดฟูแล้วก็ แตะลงไปอย่างนี้ค่ะทอดอย่างเงี้ยอ่ามันจะไม่ติดกัน
แล้วเราจะดูยังไงคะว่าใช้ได้หรือยัง
ก็ดูกรอบความกรอบค่ะ ความเหลืองพอเหลืองอะเหลืองแล้วก็ เอาขึ้นได้
อ๋อแต่ในน้ำมันนี่คือเรายังไม่ต้องใส่อะไรถ้าเราจะปรุงรสจะเปลี่ยนรสชาติอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยใส่ทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่คือนี่คือคือเราทอดไปก่อนค่ะทอดไปก่อนเดี๋ยวเราก็มาลงน้ำเชื่อมเดี๋ยวค่อยลงทอดอีกรอบหนึ่งค่ะ ทำสองรอบค่ะทอดสองรอบค่ะ
สองรอบ เคล็ดลับคือไฟต้องแรงใช่ไหมคะ
ค่ะไฟต้องแรง
มิฉะนั้นมันจะอมน้ำมัน
ถ้าถ้าไฟไฟอ่อนอ่ะถ้าไฟอ่อนแล้วมันจะอมน้ำมันแล้วมันก็ชิ้นไม่สวย ใส่พักใส่ถุงนี้ไว้นะ
เสร็จแล้วก็เอาไปถุง
ใช่เรามาพักให้กระดาษซับมันค่ะมันซับไม่ได้ได้ไม่มีน้ำมันนะคะค่ะมันจะดูดน้ำมันค่ะ ค่ะ ถ้าเต็มกระทะเกินไปเนี่ยน้ำมันนะคะน้ำมันมันจะไอ้ไอ้กล้วยมันจะแน่นกระทะไปอ่ะน้ำมันอ่ะมันจะไม่ระบายขึ้นมาข้างบนกล้วย
อันนี้ก็ประมาณกี่ลูกคะ
ค่ะนี่ประมาณแปดลูกค่ะ
ห้าถึงแปดลูกนะแต่กล้วยลูกเล็กลูกใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะค่ะแล้วแต่กล้วยลูกเล็กลูกใหญ่
อันนี้เราใส่น้ำมันไปแปดขวดนะคะ
ค่ะ ค่ะแปดขวดนี่น้ำมันแปดขวดนะคะ พักเอาทอดขึ้นมาพักแล้วนะคะแล้วก็ใส่ถุงร้อนเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่กรอบค่ะพอเย็นมันจะไม่กรอบมันจะนิ่ม
อ๋อต้องใช้ถุงร้อนอย่างเดียว
ค่ะใช้ถุงนี้นะคะ อันนี้เรามาขั้นตอนที่สองแล้วนะคะตอนที่สองเราจะมาทำรสผงปรุงรสนะคะคือเราทอดกล้วยเราทอดไปแล้วหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็เรามาทอดอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนค่ะ
น้ำมันต้องร้อนไหม
อ่าน้ำมันต้องให้ร้อนนี่แต่ร้อนไม่มากนะคะ ปานกลางน้ำมันปานกลางนะคะ
ทอดประมาณกี่นาที
อันนี้ค่ะให้ใส่อย่างเงี้ยค่ะอ่าอย่างเงี้ยค่ะ
ทอดทอดนานไหม
ค่ะไม่นานค่ะประมาณนาทีเดียว นี่ค่ะพอเอาลงไปอ่ะให้มันฟูแล้วก็คนแบบนี้นะคะ แล้วอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาขึ้น ก็เอาขึ้นนะคะ เดี๋ยวขึ้นพักไว้แป๊บหนึ่งพอสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เราเอาไปคลุกผงนะคะ
อันนี้ใส่เลยไหมคะ
ใส่เลยใส่เลยจ้ะ อ่า ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาโรยผงปรุงรสกันนะคะรสบาร์บีคิวนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะ ใส่แค่ช้อนเดียวนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ อ่าปัดเลยค่ะ อ่าคลุกแบบนี้ อ่าเดี๋ยวม้วนทำแบบนี้กันดิคลุกแบบนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนทำงี้ดิ เนี่ยหมุนแบบนี้อ่าหมุนแบบนี้แบบนี้ คลุกอ่า อ่าแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วอ้าวอ้าวพอเสร็จแล้วก็ เทพักไว้เอาพักไว้เดี๋ยวหนึ่งแล้วก็ ใส่ใส่ถุงได้เลยค่ะ
ที่จริงหนึ่งขีดเนาะ
ร้อยกรัม เนี่ยใส่เต็มเนี่ยพอดีอะร้อยกรัม
ออกแล้ว ออกแล้ว เอาไว้เอาไว้ส่งให้ตุ๊ก ปิดปิดถุงเลยวะ
อ่าบีบบีบบีบ
แล้ว ใบเตยนี่ใส่ไปด้วยเลยป่ะ
ใส่ก็ได้
ไม่ไม่ใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลงน้ำเชื่อมนะคะ อ่า นี่แหละลงน้ำเชื่อมใส่น้ำเชื่อมไป ให้ท่วมกล้วยนะคะให้ท่วมกล้วยแล้วก็เราก็มาอ่า
น้ำเชื่อมนี่ต้องเย็นก่อนป่ะคะ
ต้องให้เย็นก่อนนะคะ น้ำเชื่อมให้เย็นก่อนแล้วก็
น้ำตาลเท่าไหร่คะ
อันนี้น้ำตาลเราเราเคี่ยวนะคะน้ำสองโลครึ่งน้ำตาลสองโลนะคะอันนี้คือเราใส่แบบนี้นะคะ ใส่ใส่ให้ท่วมค่ะใส่ให้ท่วม เดี๋ยวมันจะไม่ทั่วกันถ้าไม่ท่วมแล้วว่ากูไอ้น้ำเชื่อมอ่ะมันจะไม่ไม่ไม่นั่นกล้วยไม่ไม่ทั่วชิ้นค่ะแล้วก็แบบนี้นะคะ
ไม่ทั่วชิ้น
อ่าแล้วก็มา
ออกเทละ
อ่าแล้วก็เทราดอีกกระมังหนึ่งนะคะเราไม่ต้องอ่าเทแบบนี้นะ อ่า
ใส่เทเลย
เทกระมังหนึ่ง
เอาใส่เนี่ยแล้วมันจะออกมา
อ่า เดี๋ยวเราก็นี่มาใส่กระมังหนึ่ง
ต้องเติมน้ำเชื่อมอีกไหม
อ่าไม่ต้องค่ะไม่ต้องนี่เราราดอย่างนี้เลย
มาเข้าตรงกัน
อ่า
ไปเปล่า
อ่า อันนี้เดี๋ยวเราพอลงน้ำเชื่อมเสร็จเดี๋ยวเราก็ ไปทอดอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปลง อ่า อืม อ่าค่ะอ่า เนี่ยเราก็มาเทออก อ่าค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราใช้น้ำมันปานกลางนะคะ ถ้าไฟแรง
ใช้ไฟปานกลาง
ใส่เลยอ่าปานกลางแต่ไม่แรงมาก ใส่เลย อ่า
อืม
อ่า อันนี้เราเทกระทะแล้วนะคะ อ่า
น้ำตะแคงน้ำ
นี่ค่ะ
น้ำหวาน
น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมอ่ะ อย่า อย่า อย่าให้ลงไปในกระทะ
ทอดนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ ประมาณแบบให้เหลืองใช้ได้ ประมาณ หนึ่งนาที อ่า
มาให้น้ำตาลจับ
อ่านี่ค่ะ
จับกล้วย
อืม
พวกนี้ต้องทำหยิบมา
ค่ะ <laughs> น่ะพอลงไปแล้วว่าให้มันชา ให้มันชาชาอย่างเงี้ย แล้วก็ คอยคนเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่ ถ้าไม่คนอ่ะ น้ำตาลมันจะ มันจะจับก้น มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นลูกไฟ เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย แต่เราต้องคนตลอดนะ คนตลอด นี่นะคะ พอได้ที่เราก็ตักขึ้นนะคะ พอกล้วยเหลืองเราก็ตักขึ้น อ่า อ่า เดี๋ยวให้นั่นน้ำมันก่อนนะ อ่า พอขึ้นแล้วก็ช้อนกากนะคะ เราช้อนกากน้ำตาลออกนะ อ่า แล้วก็ช้อนกากขึ้นมา
จากมัน
อ่า
มันไม่ได้พูดไปเลยนี่ไง
ปุ๊บเลย
เออ เอาใส่เลย
มันไม่ใช่กล้วยนะ ไม่ใช่กล้วย ทอดมือ ขั้นตอน
หลายขั้นตอนเนี่ยมัน
ขั้นตอน
มัน
ที่นี่ไม่ขายมั้งกล้วยเชื่อมแบบที่บ้านเราอ่ะ ผ่าครึ่งแล้วผ่าสีเชื่อม จะง่ายกว่า
อันนั้นเขาเรียก
เออเราค่อยคนค่อยคนนะคะ อันนี้เราค่อยๆคนลงไป
ใช่อันนั้นก็ต้องแช่น้ำปูน
อ่า
มันจะง่ายกว่าไหมอันนี้มันแรงหลายขั้นตอนเลย
เคี่ยว
ไม่หลายขั้นตอนก็ไม่อร่อยนะคะ
อันนี้เราก็มาทำรสหวานกันนะคะ อันนี้รสหวานนะคะ อ่ารสหวานเรากำลังใส่ถุงค่ะ
พูดต่อไปเลย
เดี๋ยว เหนื่อย
สามรสที่ทำวันนี้ทั้งหมดไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
กลาง
อ่ามา
เกลือเค็มด้วยใช่ป่ะพี่คุณนาย
อ่า เอาเค็มด้วยใช่ไหมอ่า
อาจารย์ วันนี้มีกี่รสครับ
ค่ะ วันนี้ที่วันนี้เราทำสามรสนะคะ มีรสหวาน รสเค็ม แล้วก็บาร์บีคิว อ่า
ก็ดีกว่า
เดี๋ยวใส่ถุงเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปวางจำหน่าย
คิดว่าเธอจะทันฉันนะ
ล้นล่ะล้นก็ขยับหน่อย
อันนี้อ่ะ
ไม่
ได้ค่ะ
อ่ะ
เป็นไรรถเดี๋ยวออกทางนี้เลย
ปิดปิดปิดด้วย ปิดด้วย ปิดด้วย
ล้นมาทางนี้
เรียบร้อย
เออ
อ่าพี่มามีถุงด้วย
เออ
หยิบไปเลยนะคะ อย่างละถุงนะคะ
อ่าอย่างละสอง
อันนี้รสเค็มรสเนยกรอบ แล้วก็ไอ้รสบาร์บีคิวแหมแล้วก็รสเค็มอ่ะ
จับแยกก่อนแยกก่อนจับแยกก่อนจับแยกก่อน
อ่าดูว่า
แยกหวานเยอะเดี๋ยวก่อน
ใส่อย่างละถุงก่อนอย่างละถุงไปก่อน
อ่าใส่ไปอย่างละถุงก่อนนะคะ
อ่า